แพนเค้กทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีนุ่งซิ่นรำหน้าขบวนแห่นาค เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายไปสำหรับสารวัตรหมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ สามีของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ณ วัดเทพจรธรรมารามปทุมธานี โดยแพนเค้กได้เขียนแคปชั่นว่า ขอกราบอนุโมทนาบุญ ในวันที่ ห้า ธันวาคม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ นอกจากนี้เธอยังได้เผยให้เห็นถึงบรรยากาศภายในงาน ซึ่งในพิธีแห่นาคนั้นแพนเค้กก็ได้โชว์สเต็ปฟ้อนรำหน้าขบวนอย่างสวยงามเลยทีเดียว